ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ เอ็น เอฟ ที Studio เหมือนเดิมครับ ก็วันนี้มาเป็นคลิปที่สองนะครับ วันนี้มีการอัปเดตนะครับผมก็ถ้าเป็นเวลาไทยบ้านเราก็ตั้งแต่เวลาเอ่อบ่ายสามนะครับผมจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็หลังจากเปิดเกมมาก็จะบอกว่าไงดี ก็ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็แต่การอัปเดตที่อยากจะบอกทุกคนก็คือ เราสามารถเติมเงินได้แล้วนะครับ แล้วก็ซื้อแพ็คปกติซื้อได้แล้วนะครับ ก็ที่เป็นแพ็คเอ่อ Ruby นะครับผม แล้วก็ Emerald หรือว่าจะเป็น Diamond นะครับ ก็ซึ่งก่อนหน้านี้เติมเข้าไปแล้วยังไม่สามารถซื้อได้นะครับ ผมเขาบอกว่าต้องรอประมาณวันที่สองนะครับ แต่ว่าปัจจุบันคือสามารถเติมแล้วก็ซื้อได้แล้วนะครับ ก็จะมาพูดนะครับผมถึงวิธีการเติมเงินนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์ของเกมเลยครับผมเกม MonMon Land นะ ก็กดเข้ามาที่เว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็มาที่ขีดสามขีดนี้นะครับ แล้วก็มาตรงที่ Add Fund นะครับผม แล้วก็ให้เรานะครับทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ผมก็จะกดเป็นตัว Top Up นะครับผม เป็นแถบสีน้ำเงินนะครับเพื่อนๆ เมื่อเข้ามา เมื่อเข้ามาหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมเราเลือกจำนวนที่เราจะเติมนะครับว่าเราจะเติมจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างถ้าเกิดผมจะเติม หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ตัวอย่างนะ ผมกดเข้าไป Add Fund แล้วก็กดโอเคนะครับผม รอสักครู่นะครับ ครับก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดนะครับผมเลือกตัวข้างล่างที่เป็น ยู เอส ดี ที นะครับผมก็ให้กดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นเลขกระเป๋าออกมาแบบนี้ แล้วก็จำนวนเงินนะครับผมก็ให้เรานะครับผมกดคัดลอกเลขกระเป๋าไปนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ Binance นะครับผมอ่ะพอเราเข้ามาที่หน้าต่าง Binance แล้วนะครับ ก็มาที่ส่วนของ Wallet นะครับผมขวามือนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเรามีเงินอยู่ใน Binance แล้วนะครับ ก็มาตรง Spot หรือว่า Funding ก็ได้นะครับ ก็อันไหนตรงไหนก็ได้นะครับ ก็เลือกตรง Withdraw นะครับผม Withdraw แล้วก็เลือกเหรียญเป็น ยู เอส ดี ที แล้วก็ Send via Crypto Network นะครับ จากนั้นให้เรานะครับผมวางกระเป๋า วางหมายเลขกระเป๋าที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ข้างล่าง Network นะครับผมให้เราเลือก Network Network นะครับเป็น Ethereum นะครับผมก็คือ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ตัวที่สองนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีค่า fee อยู่ที่ สามจุดหก เหรียญนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับ ใส่จำนวนเงินไปนะครับ เมื่อกี้เราเติม หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ซึ่งค่า fee มันอยู่ที่ สามจุดหก เราอาจจะเราก็ควรจะใส่ไปเป็น หนึ่งร้อยสี่ เหรียญก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่ เหรียญ อ่า หรือจะเป็น หนึ่งร้อยสาม ไม่น่าพอเนาะ เป็น หนึ่งร้อยสี่ เหรียญนะครับ ก็มันก็จะหักไป สาม เหรียญเนาะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เหรียญ จากนั้นกระเป๋านะครับ ก็เราติ๊กทั้งสองเลยนะ อย่างเช่นเหรียญเราเงินเงินเราเราจะอยู่เราอยู่กระเป๋า spot หรือว่าเป็นจะเป็นกระเป๋า funding ก็เราติ๊กทั้งสองเลยก็ดีนะครับ กด confirm จากนั้นเมื่อเพื่อนๆกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด withdraw ไปนะครับผม แล้วก็กดตามขั้นตอนไปนะครับ ก็เป็นว่าเป็นเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กลับมาหน้านี้นะครับเราเราก็รอนะครับ รอแบบนี้ รอให้มันเสร็จนะครับผมก็ห้ามออกแล้วก็ห้ามปิดหน้านี้เด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราปิดแล้วก็ออกจากหน้านี้เนี่ย เงินอาจจะไม่เข้านะครับผมก็ให้รอจนกว่ามันจะขึ้น Exit นะครับผมก็คือรอจนกว่ามันจะเสร็จสิ้นนะครับ